ผสมผสานเทคโนโลยีสุดล้ำจาก HP และนวัตกรรมการประมวลผล AMD Ryzen AI Max Plus Pro Processor เพื่อการทำงานที่ไร้ขีดจำกัด รวมกันเป็นหนึ่งใน HP ZBook Ultra G1a
อัปเกรดสเปคเพื่อตอบโจทย์สาย Data Dev และ Content Creator ยุคใหม่ เรนเดอร์งานลื่นไม่แล็ก พร้อมลุยงานสาย AI เต็มรูปแบบไม่ว่าจะรัน LLM ขนาดใหญ่หรือใช้ AI ในการ Generate Prompt ก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดด้วย NPU ประสิทธิภาพสูง และแรมขนาดใหญ่ รองรับการประมวลผล AI บนเครื่องโดยไม่ต้องง้อคลาวด์
พกพาสะดวกไม่น้อยหน้าใครด้วยความบางที่บางกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง 20% และความเบาที่เบากว่า 22%
ระบบพัดลมระบายความร้อน ระบายอากาศได้ดี อัปเกรดแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานถึง 14 ชั่วโมง หน้าจอ OLED 2.8K อัตราการรีเฟรช 128 เฮิรตซ์ ขนาด 14 นิ้ว กว้างเต็มตา ละเอียดทุกเฉดสี จัดเก็บทุกโปรเจกต์ได้ง่ายๆ ด้วยพื้นที่เก็บข้อมูล TLC NVMe SSD สูงสุด 4 เทราไบต์ ความจุที่คุณวางใจได้ว่าไม่มีคำว่าเต็ม
HP Ultra ZBook G1a หนึ่งในทางเลือกของการลงทุนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการทำงาน สั่งซื้อได้เลยวันนี้ที่ 2beshop.com